สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผม เอ่อวันนี้พามาชม เอ่อเจ้า Revo นะครับ Revo Smart Cab ตัว Prerunner นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากนครพนมมากๆนะครับผมวันนี้ที่เดินทางมาติดตั้ง roll bar ขายาวพร้อมฐาน rack หลังคานะครับผม ชุดนี้เป็นงานตามสั่งนะครับลูกค้าอยากได้ความยาวเยอะกว่าปกตินะครับให้พอดีกับรถแคปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คันนี้สีขาวเป็นไงล้อลายหยดน้ำ อ่ามาดูเลย นะครับสวยๆกันไปเลย ลงตัวครับกับคันนี้ ลูกค้าสั่งจองไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นไง สวยไหมลงตัวไหมกับคันนี้ อืม เรียบๆง่ายๆแต่ได้ใจความครับผม สีขาวใส่กับอะไรก็หล่อ นี่แหละที่เขาเรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาว นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปดนะครับ หรือติดต่อทักแชทมาทางเพจได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ